รู้จักไหมครับบัตรเครดิต
เครดิตผมไม่มีบัตรเครดิต
บัตรกู้ยืมเงิน
ผมไม่เคยยืมเงินครับ
อ๋อไม่มีบัตรเครดิต
ครับ
อ๋อแปลว่าตรงนี้คุณพี่ไม่ได้ยื่นเข้ามาใช่ไหมครับเชื่อเนี่ย
ผมไม่ได้มีบัตรเครดิต
แต่มีบัตร เอ ที เอ็ม ใช่ไหมครับ
บัตร เอ ที เอ็ม มีอยู่ครับ แต่ไม่มีบัตรเครดิต
แต่ไม่มีบัตรเครดิตอ้าวงั้นก็แปลกนะครับคุณพี่ คุณพี่เป็นลูกค้าของทางธนาคารกรุงไทยใช่ไหมครับ
แบบเครดิตแบบไหน มันใช้อันเดียวกันไหม กับบัตร
อ๋อมันคนละตัวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ผู้ผู้จัดการชี้แจงให้ฟังนะครับ
ครับ มันเป็นแบบไหนครับ เรื่องอะไรครับ
สาขาไหนครับ
สาขาไหนครับเนี่ย
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลครับ มาจากสาขาไหนครับ
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับ
ฮัลโหลค่ะ
ได้ยินครับ ได้ยิน
ได้ยินใช่ไหมคะ
ได้ยินครับ
เดี๋ยวสักครู่ค่ะสักครู่ค่ะพอดีน้องพนักงานสื่อสารมาให้ค่ะ
ครับครับ
ค่ะฝ่ายกฎหมายคะมีทำการช่วยเหลือท่านลูกค้าท่านนี้ด้วยนะคะเป็นการปิดประชุมค่ะ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ครับ ได้ยินอยู่ครับ
ครับ ครับไม่ทราบว่าทางนะครับที่ธนาคารท่านเมื่อสักครู่นี้เขาได้แจ้งอะไรกับคุณพี่บ้างนะครับ
แจ้งเรื่องอะไรบัตรเครดิตผมไม่เข้าใจ
อ๋อเขาแจ้งเรื่องบัตรเครดิตใช่ไหมคือตรงเนี้ยครับคุณพี่ที่เราติดต่อเข้าไปในวันนี้นะครับคือทางเรานะครับได้รับเป็นเอกสารข้อมูลส่วนตัวของพี่เนี่ยที่ยื่นเข้ามานะครับคือตรงเนี้ยพี่เอกวัฒน์เนี่ยนะครับไม่เคยยื่นเอกสารอะไรเข้าไปที่ธนาคารกรุงไทยเลยใช่ไหม
ไม่ได้ยื่นครับ
อ๋อไม่ได้ยื่นนะงั้นก็แสดงว่าตรงเนี้ยนะครับอาจจะมีบุคคลอื่นนะครับแอบอ้างหรือว่าสวมสิทธิ์นะครับเป็นชื่อของพี่เอกวัฒน์เนี่ยแล้วก็ยื่นเอกสารตรงเนี้ยเข้ามาเพื่อมาแสวงหาผลประโยชน์นะครับมาขอทำการธุรกรรมนะครับเกี่ยวกับเรื่องบัตรกดเงินสดนะครับโดยใช้หมายเลขนะครับหน้าบัตรประจำตัวประชาชนในส่วนตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ
เพื่อทำการสมัครบัตรใบนี้ขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแจ้งเป็นหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้พี่ทราบนะ ครับหมายเลขบัตรประชาชนที่เขาแอบอ้างเข้ามานะครับชื่อนามสกุลหมายเลขบัตรประชาชนนะครับคือสามสามสาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ดเก้า วัดเนี่ยเคยให้เอกสารหรือว่าข้อมูลส่วนตัวกับใครไว้บ้างไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยนะแล้วเคยนำไปผูกกับตามพวกแอปพลิเคชันหรือว่าเว็บไซต์อะไรต่างๆแบบนี้บ้างไหม
ผมไม่ได้ใช้ของกรุงไทยครับ
อ๋อก็คือว่าไม่ใช้ของกรุงไทยตรงนี้นะครับเราทราบอยู่แล้วว่าทางคุณเนี่ยก็ไม่ได้เป็นลูกค้าของธนาคารกรุงไทยแต่ที่ผมติดต่อเข้ามาในวันนี้ก็คือว่ามันมีกรณีนะครับที่แบบที่ว่ามีบุคคลอื่นเนี่ยแอบอ้างนำเอกสารข้อมูลส่วนตัวของคุณนะครับเข้าไปยื่นไว้ที่ธนาคารกรุงไทยนะ
ครับ
ทางเราเนี่ยก็เลยติดต่อเข้ามาเพื่อแจ้งให้ทราบ
โทรมาจากที่ไหนเนี่ยครับ
เพราะตรงนี้เป็นการยื่น
สำนักงานไหนครับ
ผมติดต่อมาจากทางสำนักงานใหญ่ครับที่จังหวัดกรุงเทพมหานครที่สุขุมวิทครับ
ชื่ออะไรครับคนโทร
เพราะว่า กับผมชื่อนายคุณกรโชคชัยครับ
ลำพูน
รหัสพนักงานนะครับ เค ที หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดครับ
ครับ
ตำแหน่งนะครับคือเจ้าหน้าที่ผู้แจ้งข้อมูลนะครับฝ่ายด้านกฎหมายนะครับในส่วนนี้นะเพราะว่าตรงนี้นะครับเอกสารของคุณเนี่ยมันมีการยื่นมาจากทางนอกภูมิลำเนาจากทางต่างจังหวัดนะครับซึ่งตรงนี้เป็นการยื่นมาจากทางภาคเหนือนะครับแต่ทางเรามองเห็นว่าทางคุณเนี่ย
ผมไม่ได้อยู่ภาคเหนือครับ
ครับแต่ทางเราเห็นว่าทางคุณเนี่ยอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษถูกต้องไหม
ครับ ผมไม่ได้อยู่ภาคเหนือ
ใช่เพราะว่าตรงนี้แหละครับทางเราเนี่ยก็เลยนะครับสังเกตว่าตรงนี้มันเป็นการแอบอ้างเข้ามาก็เลยติดต่อมาเพื่อแจ้งให้ทราบเพราะว่าทางภูมิลำเนาเดิมของคุณนะอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษถูกต้องไหมครับ
ครับ
ใช่เพราะตรงนี้มันเป็นการยื่นเอกสารข้อมูลส่วนตัวของคุณเนี่ยส่ง อี เอ็ม เอส นะครับด่วนนะครับมาจากที่ธนาคารกรุงไทยสาขาบิ๊กซีเมืองลำพูนตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนรหัสไปรษณีย์นะครับ
อ๋อครับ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  แล้วจะให้ผมทำยังไงครับ
ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับ
ให้ผมทำยังไงไปเนี่ย
ซึ่งตรงนี้ถ้าหากว่าคุณยืนยันว่าทางคุณเนี่ยไม่ได้เป็นผู้เปิดบัตรเครดิตใบนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ไม่ได้ทำการเปิดบัญชีตรงนี้ขึ้นมาทางเราเนี่ยก็เลยอยากจะแนะนำนะว่าให้คุณนะครับรีบทำการดำเนินการแจ้งความเพื่อนำใบรับรองการแจ้งความตรงนี้มาทำการอายัดบัตรใบนี้ลงไปโดยอย่างถาวร
ครับผมไม่ได้เปิดครับ ครับ
นะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้นะครับทางคุณเนี่ยพอจะมีกระดาษกับปากกาไหม
พูดมาเลยครับ เดี๋ยวผมจะจด
เพื่อมาทำการจด
ครับครับพูดมาเลย
อ่านะครับเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จดชื่อผมไปก่อนนะกับผมชื่อนายทินกรโชคชัยนะครับ
นายทินกรโชคชัย
ครับครับ
ครับ
รหัสพนักงานนะครับ เค ที หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดครับ
ครับครับ จดจดแล้วครับจดแล้ว ครับครับ
อ๋อตรงนี้จดแล้วใช่ไหม
ครับกำลังจด
อ่าเดี๋ยวตรงนี้นะครับเดี๋ยวจดข้อมูลเบื้องต้นนะ
ครับ
ครับก็คือว่าเนื่องจากถูกบุคคลอื่นแอบอ้างครับเนื่องจากถูกบุคคลอื่นแอบอ้างนะครับ
ครับ
นำเอกสารข้อมูลส่วนตัว
แล้วต้องทำยังไงครับ
ครับเดี๋ยวตรงนี้นะครับเดี๋ยวทางเราเนี่ยจะให้นะครับทางฝ่ายกฎหมายนะครับตรงนี้นะครับ
ครับครับ
ทำการนะครับประสานงานช่วยเหลือเบื้องต้นให้ซึ่งในส่วนนี้ทำการอายัดลงให้โดยอย่างถาวรซึ่งคุณพี่เนี่ยจะได้ไม่ต้องมามีส่วนรับผิดชอบหรือว่าผลกระทบใดๆทั้งสิ้นในส่วนตรงนี้นะ
ครับ ครับ
อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตชี้แจงต่อนะอ่าส่วนนี้พี่จดถึงตรงไหนแล้วครับเนื่องจากถูกบุคคลอื่นแอบอ้างใช่ไหม
ครับครับพูดมาเลยครับ
นำนำเอกสารข้อมูลส่วนตัวนะครับ
ผม ฮะ
มาทำ
ครับครับ
ครับมาทำการแอบอ้างครับเปิดบัตรกดเงินสดครับ
ครับ
หรือบัตรเครดิตนะโดยที่ไม่ได้ยินยอมครับจดทันไหมครับ
ผมบันทึกเสียงไว้อยู่ครับ
อ๋อตรงนี้ทางเราก็อยากจะให้จดนะครับเพื่อเป็นลายลักษณ์อักษรตรงนี้เอาไว้ด้วยนะเพื่อเอาไว้สำหรับทำการดำเนินการแจ้งความนะ
ไม่พูดมันเป็นอะไรก็พูดมาเลยครับ
เพราะว่าถ้าหากว่าเราจะ
ผมจะได้ ผมมีไม่มีเวลาเยอะนะครับ
อ่าเดี๋ยวส่วนเรื่องผมให้ฝ่ายกฎหมายเนี่ยผู้ชี้แจงให้แล้วกันนะ
ครับครับครับผม
ถ้าหากว่าคุณนะครับไม่สะดวกจดข้อมูลตรงนี้นะอ่าอ่าอ่า
ครับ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  อ้าวเงียบแล้ว
เออทุกอย่างที่มันพูดนะคือมันใช้หลอกลวง
ในละฝ่ายกฎหมายก็ไม่เห็นโทรมา
ฮัลโหลค่ะดิฉันนางสาวสุพินนิกานะคะได้ยินใช่ไหมคะ
ครับ ได้ยินชัดอยู่ครับ
ค่ะเป็นผู้จัดการและด้านฝ่ายกฎหมายของทางธนาคารกรุงไทยนะคะ
ครับ อยู่ที่ไหนครับ
ค่ะน้องพนักงานนะคะกรุงเทพมหานครค่ะ
เขตไหนครับ
ถนนใช่ไหมเขตวัฒนากรุงเทพค่ะถนนสุขุมวิท
ซอยไหนครับ ผมก็อยู่ไปกรุงเทพอยู่เมื่อวาน อยู่กรุงเทพเหมือนกัน
เราก็อยู่กรุงเทพเหมือนกันใช่ไหม
พัฒนาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
อ่าตอนนี้คุณอาศัยอยู่กรุงเทพนานหรือยังคะ
ก็อยู่เรื่อยๆครับ
อ๋อเที่ยวไปเที่ยวมาใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าไม่ได้มีการหยุดถาวรเนาะเพราะว่าภูมิลำเนาจากที่ทางดิฉันมีการดูค่ะก็คือว่าคุณอยู่ศรีสะเกษถูกต้องไหม
ครับ ครับ แต่ผมซื้อบ้านอยู่ในกรุงเทพครับ
อ่ากรุงเทพตรงเนี้ยทางสำนักงานใหญ่นะคะเขาจะไม่มีซอยนะเขาจะอยู่ที่อาคารหนึ่งเลขที่สามสิบห้าถนนสุขุมวิท
ครับ
สำนักงานใหญ่จะไม่ตั้งอยู่ในซอยนะคะจะตั้งอยู่ข้างถนนนะ
ครับครับ
ก็คือว่าอยู่กลางก็คือว่าอยู่ข้างถนนเลยเนาะ
ผมมีเวลาไม่เยอะนะครับ
อ่าน้องพนักงานมีการที่
ครับ ครับ ผม
อ้าวมีเวลาไม่เยอะหรอคะ
ครับ
อ่าอันนี้คนติดตลกหรือว่าติดเล่นนะคะอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ ผมจะต้องมีอะไรก็พูดมาเลย ไม่ต้องอ้อมค้อม ผมจะไปธุระ ผมไม่มีเวลาเยอะ
อ่าว่าคุณมาถามดิฉันก่อนว่าอยู่ชั้นแถวไหนฉันก็แจ้งกับคุณไปแล้วนี่ไงและตรงนี้คุณจะคุยกับน้องพนักงานมีการชี้แจงไปว่ายังไงบ้าง
เรื่องบัตรเครดิตอะไรผมยังไม่รู้เลย
อ่าตรงนี้ฟังนะคะก็คือว่าน้องเขาพนักงานเขามีการชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องบัตรเครดิตใช่ไหม
ครับ
แล้วน้องพนักงานมีการบอกว่าให้คุณจดข้อมูลตรงนี้เพื่อใช้สำหรับในเรื่องของการแจ้งความ
ครับ
แต่ตรงนี้คุณน่ะทำการบันทึกการการสนทนาเพื่อเป็นหลักฐานในการแจ้งความถูกต้องไหมใน
ผมครับในคลิปหนึ่งครับ
ครับครับ
การบันทึกเสียงเนี่ยจะไม่สามารถดำเนินการแจ้งความได้นะคะเพราะคุณไม่ได้มีการจดข้อมูลเพื่อเป็นลายลักษณ์อักษร
ครับครับ
บอกว่าอะไรมีความเสียงอยู่อยู่ในนั้น
ตรงเนี้ย คนมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ผมอยากทราบว่าผมต้องทำยังไงแบบไหนอย่างนี้ มันโดนอะไรเรื่องอะไรเนี่ยครับ ผมไม่เข้าใจนะเห็นจะพูดไปพูดมาเนี่ย
หมายถึงว่าน้องพนักงานมีการพูดไปพูดมาใช่ไหม
ใช่
อ่ะตรงนี้คือดิฉันอะขออนุญาตชี้แจงนะคือคุณเองอะชื่อคุณเอกวัฒน์ศรีคำถูกต้องไหมคะแล้วในเมื่อตรงนี้คุณ
เดี๋ยวให้ให้ให้ญาติไปตำรวจ
ใช้งาน บัตรเครดิตใบนี้ด้วยตนเองใช่ไหม
ผมไม่มีบัตรเครดิต
อ่าและในส่วนตรงนี้แสดงว่าข้อมูลของคุณเองมันเกิดการรั่วไหลออกไปแล้วก็เสียหายถูกต้องไหมคะแล้วคุณก็มีการยืนยันกับทางเราว่าคุณไม่ได้มีการเปิดใช้งานด้วยตนเอง
ผมไม่มีบัตรเครดิต แล้วก็เงินในบัญชีผมก็ไม่มีสักบาท
ฉันไม่ฉันไม่ได้ น้องพนักงานมีการติดต่อเข้ามาเอาเงินคุณโดยตรงนะ ตรงนี้มันมียอดค้างชำระที่เกิน
ใช่ ผมไม่มีเงินในบัญชีสักบาทผมจะไปติดอะไรเรื่องอะไร
อ้าว ฟัง ฟังก่อนนะฉันเข้าใจว่าคุณยังไม่มีเงิน
ครับครับ ผมไม่มีเงินสักบาท
ตรงนี้ทางเราไม่ได้ติดต่อให้มาฉันเข้าใจ เข้าใจตรงนี้ใจเย็นๆก่อนนะ
ครับ
ตรงนี้คุณฟังดิฉันนะคือบัตรเครดิตใบนี้มันมีการยื่นเปิดเนาะ
ครับ
ที่ต่างสาขาหรือต่างภูมิลำเนา
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งตรงนี้ น้องพนักงานมีการติดต่อเข้าไปชี้แจงเพราะว่าเนื่องจากว่าข้อมูลตรงนี้มันมีการค้างชำระที่เกินกำหนดเป็นระยะเวลาสามเดือน ซึ่งดิฉันน่ะได้มีการตรวจสอบข้อมูลในส่วนตรงนี้แล้วว่าคุณน่ะไม่ได้มีการยื่นเปิดด้วยตนเอง ถูกต้องไหม
แล้วคนอื่นเปิดแล้วจะเกี่ยวอะไรกับผม
อ่ะฉันถามหน่อยนะว่าตรงนี้มันเป็นข้อมูลของคุณหรือเปล่าชื่อจริงนามสกุลของคุณถูกต้องไหม
ไม่ใช่ ไม่ถูก
แล้วหมายเลขบัตรประชาชนมันใช่ของคุณไหม
ไม่ถูก ที่กล่าวมามันไม่ถูกนะครับ
ค่ะตรงนี้คุณเข้าใจไหมคุณบอกว่าชื่อกับนามสกุลไม่ใช่ของคุณใช่ไหม
ใช่ครับ
อ้าว แล้วเมื่อกี้นี้ฉันถามว่าคุณใช่คุณเอกวัฒน์ไหมคุณบอกว่าใช่สรุปยังไงกันแน่เนี่ย
ผมก็ลองถามดู
คุณกำลังจะปั่นหรือว่าติดตลกอะไรหรือเปล่า
ก็ลองถามดูเพราะว่าผมไม่มีบัญชีเลยจะไปมีอะไรได้ยังไงผมไม่มีบัญชีนี้
ไม่ใช่ฉันไม่ได้ถามว่าคุณมีบัญชีไหมฉันถามว่าชื่อเนี่ยใช่ชื่อของคุณไหม
ไม่ใช่
แล้วหมายเลขบัตรประชาชนใช่ของคุณไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ครับ
แล้วเบอร์ของคุณไหมไม่ใช่ถูกต้องไหม
ครับ
อ่างั้นคุณก็ไม่ใช่แล้วแหละคุณก็ติดตลก
ครับ
ตรงนี้มันเป็นข้อมูลของคุณทั้งหมด คุณตอนนี้คุณจะบ่ายเบี่ยงเหรอเนี่ยคุณจะบ่ายเบี่ยงไม่รับผิดชอบใช่ไหม
ผมจะเอาอะไรไปรับผิดชอบผมไม่ได้เกี่ยวอะไร
เอาคุณฟังนะฉันไม่ได้มีเวลามาเล่นกับคุณหรอก
ผมก็ไม่มีเวลามาเล่นกับคุณเหมือนกันเพราะว่าผมไม่ได้มีบัญชีธนาคารนี้ผมไม่ได้ใช้อันนี้แล้วก็ผมไม่เกี่ยว
มันเป็นกรณีเร่งด่วน ไม่ได้มีแล้วข้อมูลมันเป็นของคุณ
ครับ
ไม่ต้องฟังสิ
คุณอย่ามาหลอกผมหรอกผมไม่รู้ผมรู้ทัน
หลอกอะไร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 เบอร์คุณอยู่วันนี้มันไม่ได้ว่าหลอกหรือไง
<laughs> โอ้ย
ผมได้ผมได้คลิปผมมีเวลาคุณมาเล่นกับผมก็ได้มา
มุกตื้นๆแค่นี้ผมก็ถ่าย
ไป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 ดูคลิป
โอ้ยกูรู้ตั้งนานแล้วว่ามึงตลกไอ้สัตว์
ไปดูในคลิป YouTube ก็แล้วกันแล้วนะจะลง TikTok ให้ดูเนี่ยแค่
กูอยากจะเล่น ที่
ผมได้คลิป
นี้นะ
กูอยากจะเล่น
หนึ่งแล้ว
หลงมึงเนี่ยหลงมึง
<laughs> ตลกมากเลย โอ้ยตลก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 
จะลงหาพวกจะลงจะลงหา
ผมได้
ตลกตลก
คนพ่อคนแม่ก็
ผมได้คลิปแล้ว
ตลก
หลงมึงไอ้สัตว์
ได้หนึ่งคลิปแล้ว
มึง
ขอบคุณมากๆ
<laughs>